สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนที่ติดตามนะครับ นี่ก็พ้อกันอีกแล้วนะครับผม กับช่องปอปลาเลขนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาตามแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ของวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา เลขนำโชคนะครับผม เลขนำโชค เลขเด่นนะครับ เลขเด่นของมื้อนี้เนาะ ก็สรุปผลของเมื่อวานก่อนเนาะครับ เมื่อวานก่อนเนาะครับผม ของงวดวันจันทร์เนาะครับ สรุปผลกันให้เบิ่งกันก่อนเนาะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม สรุปของวันจันทร์วันที่ 10 เนาะครับผม เลขนำโชคเนาะครับ ให้เด่น 4 นะครับผม ให้เด่น 4 เนาะ ให้เด่น ให้วิ่ง ให้รูดเนาะครับผม วิ่ง 4 รูด 4 เนาะครับ สรุปผลออกมาก็ออก 9824 เนาะครับผม 9824 สี่โตเนาะครับ ลาวสี่โต ลาวสามโตก็ออก 824 สองตัวล่างออก 98 เนาะครับผม สรุปก็เข้าเลขเด่นนะครับผม ของเลขนำโชคเนาะครับ แล้วก็เกือบเนาะครับผม เกือบมันแตกสี่โตเนาะครับผม เกือบมันแตกสี่ตัว โอ้ ไปแล้วบ่ ก็พลาดไปหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ตัวเลขเจาะก็บ่ เลขเจาะก็หลุดเนาะครับผม จุด 48 ให้ผมเห็นเน้น 48 เนาะครับ กับออก 84 เอ้ย 824 เนาะ พลาดไป หลุดไป ตามกันต่องวดนี้นะครับผม ของลาวพัฒนา เลขนำโชค เลขนำโชค เลขเด่นนะครับ วางไว้งวดนี้ เลขเด่น เด่น 3 นะครับผม เด่น 3 รูด 3 วิ่ง 3 นะครับ ก็ขอย้ำไว้ก่อนนะครับผมว่าเป็นแค่แนวทางนะครับผม วางไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ ขัดอกขัดใจก็ผ่านนะครับ ขัดอกขัดใจกันก็ผ่าน เป็นแค่แนวทางให้พินิจพิจารณากันนะครับผม ก็ขอบคุณ FC นะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่คอยติดตามนะครับผม คอยให้กำลังใจนะครับ สำหรับชุดสองโตนะครับ ชุดสองโตวางไว้สี่ชุด คือเก่าแล้วครับผม วางไว้สี่ชุดนะครับ มี 43 53 แล้วก็ 63 นะครับผม 83 วางไว้สี่ชุดนะครับ ตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะ ก็มี 43 53 63 83 ไปกลับบนล่างเนาะครับผม ไปกลับบนล่าง ไปกลับบนล่าง สำหรับชุดเจาะ ชุดเจาะสองตัวนะครับ เพราะว่าเลขเด่น 3 นะครับผม ให้เด่น 3 วางไว้ วางไว้ 3 ก็รูด 3 นะครับ ง่ายๆ รูด 3 บนล่างนะครับผม รูด 3 บนล่าง ก็ใส่ดุลพินิจพิจารณากันจักหน่อยเนาะครับผม คันขัดอกขัดใจก็ผ่านเนาะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางให้เนาะครับผม สำหรับชุดสี่ตัวตัดเล่นเนาะครับผม สี่ตัวตัดเล่นนะ สี่ตัวตัดเล่นไว้ ผมวางไว้ชุดเดียวนะครับ เอาไปสลับตัดเล่นกันเนาะครับผม สี่ตัวตัดเล่น สี่ตัวตัดเล่นนะครับ สี่ตัวตัดเล่นนะครับ สำหรับตัวเน้นผมให้เน้น 53 นะครับผม เน้น 53 นี่ก็มีชุดตัดเล่นเนาะครับผม สี่ตัว 92 53 เนาะครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง คันบ่มักขัดใจก็ผ่านนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจของปอปลาเลขนำโชคนะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ 12 นี้เนาะครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนาะครับผม ปังๆ เนาะครับ หวังว่าสิมาเจาะสองตัวเนาะครับผม ตัวเจาะน่าสิมาเจาะสองตัว น่าสิเข้าเนาะ เพราะว่าหลายงวดแล้วตัวเจาะนี่บ่เข้าเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ปอปลาเลขนำโชคก็ต้องขอบคุณนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ